สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูการชำต้นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ท่อนพันธุ์นะครับ เราชำวิธีนี้นะครับ เราเอาท่อนพันธุ์แช่น้ำเสร็จนะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ ตู้อบแบบนี้นะครับ เราก็จะเอา ท่อนพันธุ์ล้างน้ำนะ ล้างน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เอามา หมกด้วยขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวเรา แช่น้ำแล้วก็บิดน้ำออกให้พอหมาดๆนะครับ แล้วเอามาปกไว้อย่างนี้นะ รับรองเลยนะครับ ท่อนพันธุ์เนี่ยไม่มีเสียหายนะ รับรอง ติดทุกต้นครับ เชื่อผม ออกรากออกอะไร ชำไว้ประมาณสี่วันนะครับ นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ในในร่ม หรือไม่ก็หาไอ้ถุงดงถุงดำอะไรคลุมไว้นะ มันก็จะภายในสี่วันอ่ะ มันก็จะเริ่มงอกเห็นใบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ถุงดำออกนะ เอาถุงดำออกแล้วก็ ให้มันโดนแสงสักประมาณ สามสี่ วัน นะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมันไปปลูกนะครับ
นี่คือการปลูก
ในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ขุดหลุมไว้นะครับ
หญ้า ฮาราฟัตนะครับ
ให้ห่างสัก เจ็ดสิบ เซน แล้วก็
หลุมห่างประมาณ
ตัว
แปดสิบคูณแปดสิบนะครับ
ระหว่างต้นก็ประมาณสัก ห้าสิบ เซนนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะขุดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาปลูกกัน
แปดสิบคูณแปดสิบ
แต่ตรงนี้เราจะไว้ปลูกหญ้าฮาราฟัตนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกทางนู้นกันอีกฝั่งหนึ่งนะ ท้ายๆเนี่ยเราจะปลูกหญ้าหวาน หญ้าหวานเราสั่งไปทั้งหมดร้อยต้นนะ เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้กัน
อันนี้เป็น
นะครับ
หญ้าหวาน
ปลูกเสร็จก็
ประมาณสองร้อยหน่อ
รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ
ร้อยหน่อแล้วก็ปลูกแนวนี้
วิธีการเอาท่อนพันธุ์ลง
นะครับ
เอาดินกบ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ
เราบอกต้นนี้หญ้าหวานออสเตรเลีย
เนี่ยครับมันก็จะเกิดมาประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ
สั่งมา
ผมปลูกไว้นานแล้วอันนี้
เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับ
ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันออกรากเรียบร้อยแล้ว ออกยอดเรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยครับ ที่ที่เราจะปลูก รับรองเลยครับ เกิดแน่นอนเนี่ยครับ เราก็จะเอาท่อนพันธุ์มาลงแล้วก็เอาดินกบ นะ ดินกบ เอาด้าน บนนะครับ มันจะมีด้านบนกับด้านล่างนะครับ ทุกท่านต้องสังเกตตาให้ได้นะครับ ตาของท่อนพันธุ์นะ อย่า เอาวางเอียงๆสัก สี่สิบห้า องศานะ เสร็จแล้วก็เอาดินกบ กบเสร็จก็เอาปุ๋ยรองพื้นนิดนึงนะครับ ปุ๋ยยูเรียหรือไม่ก็สูตรเสมอก็ได้นะ วางรองพื้น เสร็จแล้วเราก็จะเอา ดินกบน้ำราดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้เราปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกกัน แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับว่า ท่อนพันธุ์ชุดนี้มันจะเกิดดีไหม โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชม อันนี้เรา หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในการทำเกษตรนะครับ